ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนเนาะครับเนาะ วันนี้ก็พ้อกับทองจันทร์ ชาแนล อีกคือเก่าเนาะครับเนาะ เป็นวันที่สิบหกสิงหาคมเนาะครับเนาะ วันนี้ทองจันทร์สิพามา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
รถไอติมไปจะแลนเมื่อหายายไป วิ่งเร็วๆ บ๊ายบายนะรถจะมานะ สิพาเพื่อนๆมาเบิ่งสมุนไพรเนาะครับเนาะ ทองจันทร์ก็ถ่ายคลิปแนวอื่นมาหลายแล้วมื้อนี้สิพามาเบิ่งสมุนไพร ใกล้โตเนาะครับ สมุนไพรใกล้โตผมก็บ่ค่อยรู้เรื่องปานใดดอกครับผม จำเอาใน Google เนาะครับ เออ ครับ ครับ ไปหายาย ไปหายาย วิ่งไปหายาย เร็วๆ ตาถ่ายคลิปอยู่ <coughs> นี่แหละครับ สมุนไพรใกล้โต ผมสิพาเพื่อนๆมาเบิ่งเนาะครับเนาะ สรรพคุณมันผมก็บ่ทันเก่งปานใดดอกครับผม คือต้นมะเงาแดงเนาะครับเนาะ ต้นมะเงาแดง มีสรรพคุณแบบใด ทองจันทร์ก็สิเว้าให้ฟังคร่าวๆเนาะครับเนาะ คือหน่วยเพิ่นนี่ เอาไปจี ไปเผาไฟนะครับ แต่ว่าอย่ากินหลาย กินพอเป็นยาระบายเนาะครับเนาะ แล้วก็ก้านเพิ่นนี่ก็เอาไปลนไฟ ก้านเอาไปลนไฟ แล้วก็เอามาเป่าใส่หู หูเฮาอื้อนะเพื่อนๆ หูเฮาอื้อ เฮาก็มาเป่าใส่หูเฮา หูก็สิเซาอื้อเนาะครับเนาะ ส่วนหากเพิ่นก็ เอาไปต้ม ต้มกินแก้โรคมะเร็งเด้อเพื่อนๆเด้อ เพื่อนๆทุกคนอาจสิมีอยู่ข้างเรือน ข้างซาน ข้างบ้าน ข้างหยัง ข้างครัว ข้างบ้านเนาะครับ อาจสิบ่รู้จัก สรรพคุณของเพิ่น ก็ฟังไว้เด้อครับเด้อทองจันทร์ก็ หูมา พอขาวๆคือกันเนาะครับเนาะ บักเหย้าแดง หรือสบู่แดงเนาะครับเนาะเขาเอิ้นสบู่แดง หากเพิ่นเอาไปต้ม กินแก้โรคมะเร็งเนาะครับเนาะ ตามที่ผมเบิ่งใน Google เพื่อนๆทุกคนก็ลองเอาไปใช้เบิ่งนะครับเด้อหน่วยเพิ่นนี่ก็มีสรรพคุณคือกันครับผมเอาไปเผากิน หรือ เอาไปตำ ทาฝีก็ได้ครับ เป็นฝี ไปทา แต่ก็จะค่อยหัดบีบหัวมันออกเนาะครับเนาะ บีบหัวฝีที่เราเป็นนำร่างกายนำตนนำโตเรานี่แหละ มันก็สิค่อยดีขึ้นก็สิค่อยเซาครับเพื่อนๆ ลองเบิ่งเด้อครับเด้อ สมุนไพรใกล้ตัว แต่กี้ผมก็เห็นตั้งแต่ คนอยู่ใกล้ๆกันนะครับนอนนาเนาะ แล้วเอามาต้มกินซุมื้อซุมื้อหน้าตาเราแดงหุ่นๆเลยเด้อครับ บ่ค่อยมีโรคมีภัย ต้มกินน้ำอุ่นมันนะครับผม ครับต้นเพิ่นเป็นแนวนี้เด้อครับเด้อลักษณะต้นของเพิ่นเด้อ ต้นของเพิ่นก็หลายอยู่ครับที่ทางผีก็มีครับเดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่ง นี่ครับ ต้นเพิ่นเนาะหลายอยู่ครับผม นี่มันอยู่ทางหลัง ศาลาประชาคมครับ อยู่ข้างสนามศาลาประชาคม ที่ผมมาเบิ่งมาเห็นเนาะครับเนาะ ครับเพื่อนๆได้เบิ่งได้ชมคลิปนี้ก็ลองๆไปเฮ็ดเบิ่งนะครับเด้อเอามาต้มกิน หากเพิ่นครับเอามาต้มกิน แล้วก็ผู้ใดเป็นหูอื้อเนาะครับเนาะเอาก้านเพิ่นไปเผาไฟ แล้วก็เอามาเป่าใส่หู มันก็สิเซาอื้อครับผม หน่วยมันนี่ก็เป็นยาระบายครับ เอาไปเผาไฟกินหน่วยหนึ่งหรือสองหน่วยพอเด้อพี่น้องเด้อจะกินหลาย กินหลายมันก็สิให้โทษครับสมุนไพรก็ได้บ่แม่นของบ่ดีเลยครับมันดีอยู่ถ้าเรากินถูกลักษณะ ถ้าเรากินเกินอัตราเกินที่เพิ่นบอก มันก็เป็นพิษเป็นภัยเป็นโทษ ให้เราเป็นนั่นเป็นนี่หรือเข้าโรงพยาบาลก็ได้ครับผมเพราะว่ามัน กินเกินประมาณกินหลายโพดนะครับผม ครับมีแต่สมุนไพรแต่ว่าผมจำชื่อบ่ได้ เพราะว่าทองจันทร์ก็บ่คล่องบ่เก่งคือทางมาทางสมุนไพรเนาะครับเนาะ <laughs> วันนี้กำลังถ่ายคลิปแรกครับ ถ่ายเกี่ยวกับสมุนไพร นี่ก็เป็นต้น กกผีหมอบครับเครือกกผีหมอบหลายหลายเพื่อนๆนี่ก็เป็นยาสมุนไพรคือกันนะครับเพื่อนๆ ให้เฮากลนเอาหากมันนี่ครับ ไปล้างออกตากให้มันแห้ง แล้วเฮาก็ ต้มเอาไปต้มเนาะครับเนาะ ต้มกิน มันสิเป็นยาบำรุงร่างกายเด้อเพื่อนๆเด้อ แต่ว่าเราจะกินหลายเด้อครับ กินมื้อละแก้วก่อนนอนครับผม เป็นยาชูกำลังยาบำรุงร่างกายเราเองนะครับ เพิ่นก็มีสรรพคุณบำรุงร่างกายแล้วก็รักษาฝีครับผม เอาไปตำ หรือไปฝนใส่หินก็ได้ครับเพื่อนๆทาหัวฝีที่เราเป็นขึ้นมาเนาะครับเนาะ ทาหัวฝี แต่ภาษาภาคกลางนี่ผมก็จำบ่ได้ว่ากันคือกันว่าเพิ่นเอิ้นว่าอีหยังเนาะครับนี่เนาะ แต่ภาษาบ้านเฮานี่คือ กกผีหมอบ กกผีหมอบนะครับ คันเฮาไปซูนเพิ่นสิหดนะครับ ใบเพิ่นสิหดลงได้คันเฮาซูนถ้าเบิ่งเด้อผมสิซูนให้เบิ่ง นะ หดลงแล้วครับ นะ เพิ่นสิหมอบลงเลย นะหมอบลงแล้ว แต่ว่า แถวบ้านเฮาเพิ่นเอิ้นกกฝีหมอบ นะหดลงหมด คือจังเป็นเพิ่นเป็นใบแห้งเลยครับกับเพิ่นหดลง คล้ายๆกับใบกระเสกน้ำเนาะครับครับเนาะครับเนาะ คล้ายๆกับใบกระเสกน้ำ ใบเพิ่นเป็นดอกคล้ายๆกันครับดอกมันงาม เอาไปตากให้มันแห้งขุดขุดเอาหากมันเลยเด้อครับเพื่อนๆขุดเอาหากมัน แล้วก็ไปตากให้มันแห้ง ไปต้มครับกินก่อนนอนมื้อละแก้วเด้อเพื่อนๆเดี๋ยวสิได้รู้จัก ว่าสมุนไพร ใกล้ตัวเฮามีหยังแหน่เนาะครับเนาะ ที่ผมบอกมาก็มีอยู่สองอย่างแหละเดี๋ยวนี้ คือ บักเหย้าแดง หรือสบู่แดงที่ผมบอกมา ตอนต้นเนาะครับเนาะตอนแรกๆที่ผมบอกมา ครับผม หลังจากฟังสรรพคุณสมุนไพรสองโตแล้ว ผมก็สิพาเข้าสวนเนาะครับเนาะ พาไปเบิ่งสวนแนวกินแนวอยากบัดนี้ครับผม